สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับ ชมวัวลักษณะวัวท้องใกล้คลอดนะครับนี่ นี่ครับฝากติดตามครับ ในท้องก็คือ ผลงานของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ จะออกมาเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับนี่ดูนมครับ อาจจะเป็นเพศเมียนะครับนี่ ถ่ายก็ยุบเลยนะครับ น่าจะบ่ายวันนี้แหละครับวันนี้ ดูครับ แม่กระทบครับนี่ โครงสร้างนี่ใหญ่ครับเดี๋ยวก็ เติมความเนื้อหนังลงไปครับ เป็นที่ลงตัวนะครับนี่ มันใหญ่แน่นอนครับดูครับเพศนี่บวมใหญ่มากครับวันนี้ไม่ค่อยกินหญ้าครับ ไม่ค่อยกินหญ้าเลยนอนอย่างเดียวครับดูครับ เพศนี่ หดนี่ มาเลยครับดูครับ โน่ลูกดิ้นครับลูกแฝดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่ <laughs> ลูกแฝดหรือเปล่าครับไม่รู้ครับนี่บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนตกครับ โอ้ครับ โอ้ งามครับ แม่วัวไซส์นี่นี่ จุดเด่นของพวกลูกกระทบนี่ก็คือโครงสร้างเขาใหญ่ครับกระดูกเขาก็ใหญ่ครับ อีสานก็เอามาพัฒนาครับ งานใส่บามั่นครับผ่าบามั่นไปแล้วก็ บามั่นจะมีจุดเด่นเรื่องเนื้อหนังครับทุกวันนี้พ่อพันธุ์เยอะครับ เลือกใส่ได้ครับ ดูครับ เดี๋ยวผมคิดว่าใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ลูก เลยกำหนดคลอดมาแล้วครับนี่ หน้าสวยครับ แข้งขาใหญ่ครับ ตัวที่สี่ในท้องครับนี่ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ เพราะว่าเราจะให้ท่านผู้ชมมาดูวัวลักษณะใกล้คลอดเป็นอย่างไรครับ นมก็เริ่มตั้งเต้า อ่าเป็นการท้ายก็ยุบแล้วครับ ว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับ เพราะว่าอาจจะเป็นผลเสียของลูกวัวท่านครับถ้าท่านไม่ดูแลนะครับ เพราะว่า หมาก็จะ มารบกวนครับลูกวัวนี่ครับ โอ้ครบเครื่องเครื่องดำครับตัวนี้ เดินจนไม่ไหวแล้วครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียครับ ผลงาน เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับทุกวันนี้ก็ ออกมาเยอะครับ จุดเด่นก็เนื้อหนังโครงสร้างดีครับ โอ้ สวยครับ ตัวนี้น่าจะออกมาแดงแจ๋เลยครับตัวนี้ นักวิดวัวคือนักจินตนาการนะครับ การพัฒนาสายพันธุ์วัว จินตนาการปรับปรุงครับ แก้จุดด้อยจุดหาจุดเด่นมาใส่ครับของพ่อพันธุ์นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ